ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานกระบะในตำนานของ Isuzu ที่หลายคนรอคอยมายาวนานด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว รุ่นนี้ไม่เพียงแต่สานต่อความสำเร็จจากรุ่นก่อนก่อนเท่านั้น แต่ยังยกระดับมาตรฐานของกระบะสายลุยให้ก้าวไปอีกขั้น ทั้งด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ภายนอกของ ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่ดุดันและทรงพลัง เส้นสายตัวถังออกแบบให้มีมิติและความแข็งแรง สะท้อนถึงพลังและความทนทานในทุกเส้นทาง กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ ISUZU ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เสริมภาพลักษณ์ให้ดูหรูหราและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ออกแบบในสไตล์พรีเมียมผสมความสปอร์ต เบาะหนังแท้คุณภาพสูงตัดด้วยด้ายสีแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความบันเทิงและความผ่อนคลายในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ให้แรงม้าและแรงบิดที่มากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกลได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความแกร่งความภูมิฐานและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความหรูหราในคันเดียว พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านหลังของ ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สมกับชื่อ Dragon MAX ที่หมายถึงพลังความแข็งแกร่งและความสง่างามในเวลาเดียวกันทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่กันชนท้ายไปจนถึงฝาท้ายล้วนผ่านการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มจากดีไซน์ฝาท้าย Tailgate Design ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมังกรในตำนาน สื่อถึงพลังและความสง่าเส้นสายโค้งเว้าดูแข็งแรงมีมิติและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงกลางฝาท้ายถูกออกแบบให้เด่นชัด สะท้อนความภาคภูมิใจของแบรนด์ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมายาวนาน สีตัวถังเทาเมทัลลิก Grey Metallic เพิ่มความหรูหราแบบ Understated Luxury ดูทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแรงแบบกระบะพันธุ์แท้ของ Isuzu ไว้ครบถ้วน ชุดไฟท้าย Rear Combination Lamp มาในรูปแบบ แอล อี ดี Signature Design ดีไซน์ทรงแนวตั้งพร้อมแถบไฟแบบ Sequential ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นในยามค่ำคืน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยขณะขับขี่อีกด้วย ส่วนกันชนหลัง Rear Bumper ออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่และดูบึกบึน เพิ่มความมั่นใจเวลาใช้งานหนักหรือขนสัมภาระ โดยมีสเต็ปเหยียบในตัวเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงกระบะ ในด้านฟังก์ชันการใช้งาน Isuzu ใส่ใจทุกรายละเอียดฝาท้ายมาพร้อมระบบช่วยผ่อนแรงเปิดปิด Tailgate Assist ที่ช่วยลดแรงยกได้อย่างมากทำให้เปิดฝาท้ายได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัย แม้จะเป็นผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ง่าย ช่องบรรทุกของ Dragon Max มีพื้นที่กว้างรองรับงานบรรทุกหนักได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมพื้นปูกระบะกันรอย Bed Liner ที่ช่วยป้องกันการกระแทกและขีดข่วน รายละเอียดเล็กๆ อย่างเส้นโครเมียมรอบไฟท้ายหรือโลโก้ Dragon Max ที่มุมขวาล่างของฝาท้ายเพิ่มความพิเศษและบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของรุ่นได้อย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านหลัง ISUZU TFR Dragon Max สองพันยี่สิบหก จึงให้ความรู้สึกทั้ง แข็งแกร่ง และหรูหรา ในเวลาเดียวกันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการกระบะที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหรือแล่นอยู่บนท้องถนนด้านหลังของ Dragon Max สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงดึงดูดทุกสายตาได้อย่างเหนือชั้น เพราะนี่คือ ความลงตัวของพลังและศิลปะ ที่ Isuzu ตั้งใจถ่ายทอดออกมาจากหัวใจของตำนานกระบะพันธุ์แกร่งตัวจริง ภายในของ ISUZU TFR Dragon Max สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับความรู้สึกของผู้ขับขี่และผู้โดยสารให้เหนือกว่ากระบะทั่วไป นี่ไม่ใช่เพียงห้องโดยสารของรถกระบะ แต่คือ ห้องควบคุม ที่ผสานความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมของวัสดุภายในเบาะหนังแท้คุณภาพสูงตัดด้วยด้ายสีแดง เสริมลุคสปอร์ตและความเท่ให้ห้องโดยสารทันที พื้นที่นั่งกว้างขวางรองรับสรีระได้ดีทุกจุดเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายตลอดการเดินทาง แม้ในเส้นทางยาวไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า คอนโซลกลาง Center Console ถูกออกแบบให้มีความโค้งมนและต่อเนื่องกับแดชบอร์ด เพิ่มความหรูหราแบบรถ SUV ระดับพรีเมียมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Floating Display รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความคมชัดทุกย่านเสียง ปุ่มควบคุมต่างๆ จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย แม้ในขณะขับรถก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้สะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังแท้พร้อมสัญลักษณ์ Dragon Max เพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ Full Digital Cluster แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน เช่นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอุณหภูมิเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือต่างๆ ซึ่งสามารถปรับธีมหน้าจอได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน สามารถเลือกสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความรู้สึกพิเศษให้ทุกการเดินทาง พื้นที่ด้านหลังออกแบบให้มีความกว้างขวาง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับทุกที่นั่ง แม้จะเป็นกระบะแต่ภายในของ ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเทียบเท่ารถ SUV ระดับหรูด้วยการผสมผสานของเทคโนโลยีความสะดวกสบายและดีไซน์ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้ายการเลือกวัสดุหรือการจัดวางองค์ประกอบภายในทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงความตั้งใจของ Isuzu ในการสร้างกระบะที่ตอบโจทย์ทั้ง สมรรถนะ และรสนิยม ของผู้ขับขี่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ภายในที่ไม่ได้แค่ขับแต่คือประสบการณ์แห่งความหรูหราและพลังที่คุณสัมผัสได้ในทุกวินาที ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการลุยทางไกล เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้แรงม้าที่มากขึ้น พร้อมแรงบิดสูงสุดที่เหมาะกับกระบะสายลุย ทำให้ Dragon Max สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถกระบะที่ทั้งทรงพลังและประหยัดน้ำมันอย่างลงตัว เทคโนโลยีเครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ช่วยลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนขณะขับขี่ เพิ่มความสบายในทุกเส้นทางระบบเทอร์โบชาร์จช่วยเพิ่มแรงบิดทันทีตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ แม้บรรทุกหนักหรือขับขึ้นทางชันก็สามารถทำได้อย่างราบรื่น ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดถูกปรับจูนมาให้เปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบรองรับทั้งโหมดประหยัดน้ำมันและโหมดสปอร์ต เพื่อให้ผู้ขับขี่เลือกใช้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ เครื่องยนต์ยังมาพร้อมระบบระบายความร้อนและกรองอากาศประสิทธิภาพสูง ทำให้คงสมรรถนะเต็มที่แม้ในสภาพอากาศร้อนหรือฝุ่นละอองสูง Isuzu ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความเสถียรของระบบขับเคลื่อน โดยเครื่องยนต์ Dragon Max สองพันยี่สิบหก ทำงานร่วมกับระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ทำให้ทุกการขับขี่มั่นใจและปลอดภัยสูงสุด รายละเอียดเล็กๆ เช่นฝาครอบเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Dragon Max เพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมให้ทุกมุมมอง ขณะที่การจัดวางอุปกรณ์ภายในห้องเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ ดูสะอาดตาและบำรุงรักษาง่ายแม้เป็นการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์ยังคงรักษาประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและระบบเกียร์ที่ตอบสนองไว ISUZU TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงกระบะธรรมดาแต่เป็นกระบะพันธุ์แกร่งที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ผสานความแข็งแกร่งความประหยัดและเทคโนโลยีทันสมัยไว้ในคันเดียว ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะงานหนักหรือการผจญภัยบนท้องถนน นี่คือเครื่องยนต์ที่สะท้อนจิตวิญญาณของ Dragon Max พลังความทนทานและสมรรถนะเหนือชั้นที่คุณสัมผัสได้ในทุกวินาทีขององค์การขับขี่